เหมือนน้ำเปล่าเลย จะอยู่ไหมคะดับกลิ่น
ครับ เรื่องนี้นะครับ ผมจะบอกให้ถ้าเป็นผมนะ ผมก็เชื่อว่าเป็นน้ำเปล่าครับ เพราะมันเป็นสารละลายใสไม่มีสีครับ แล้วมันก็เหลวด้วยครับ ไม่เหมือนกับ พวกโรลออนหรือสเปรย์ทั่วไปครับ ก็เหมือนที่ผมกินเนี่ยฝรั่งครับ เห็นไหม ถ้าคุณมองเนื้อสีแดงครับ คุณก็คงคิดว่ามันไม่ใช่ฝรั่งครับ แต่จริงๆมันคือฝรั่งครับ ก็เหมือนกัน ผมจะบอกว่า ตัวของสเปรย์รีเฟรชนะครับ สาเหตุว่าทำไมต้องเป็นสารละลายใสไม่มีสีที่สำคัญนะครับเหลวด้วยครับ เพราะสาเหตุเพราะว่าเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยสังเกตไหมครับว่าเสื้อมันจะเกิด รอยคราบบริเวณรักแร้ครับ ที่สำคัญที่มันเป็นเสื้ออีกต่างหากครับทำให้เกิดคราบเหลืองเกิดขึ้นครับ เมื่อเกิดคราบเหลืองเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ อย่างผมเนี่ยใส่เสื้อสีขาวเนี่ยหรือใครที่ใส่เสื้อพวก หนุ่มสาวชาวออฟฟิศอย่างเงี้ยทั้งหลายครับ ก็ต้องเจอปัญหาครับ ก็คือว่าพอใช้นานไปครับ พอมันเหลืองเสร็จปุ๊บมันก็จะแข็งอยู่ข้างล่างครับ พอแข็งเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้กลิ่นตัวครับมันก็จะติดตรงนี้ด้วยเหมือนกัน โดยเราไม่สามารถแก้ไขอะไรตรงนั้นได้ครับ เวลารีดผ้าก็มีกลิ่นออกมา ถ้าเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยคุณจะแก้ไงครับ มันก็มีวิธีเดียวครับ ก็คือว่าต้องใช้ ในกลุ่มที่เป็นอย่างรีเฟรชครับ เป็นสเปรย์และเป็นกายสูตรน้ำครับ ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ โดยที่ว่าสูตรน้ำก็บอกแล้วครับว่าสูตรน้ำคืออะไร สามารถแห้งโดยธรรมชาติครับ ตัวของสเปรย์เองนะครับ ก็จะไปเกาะบริเวณที่รักแร้ และก็สามารถคุมกลิ่นได้อย่างยาวนานครับ โดยสเปรย์ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องคอยซ้ำคอยเติมตลอดทั้งวันครับ และที่สำคัญไม่ทำให้เกิดปัญหากับเสื้อผ้าที่ใช้สีขาวด้วยครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคราบเหลือง เสื้อขาวนะครับ แล้วก็คุมกลิ่นไม่อยู่ตลอดทั้งวัน ต้องคอยซ้ำคอยเติมคอยพกนะครับ ปัญหาเหล่านี้ครับแก้ไขง่ายๆ โดยนี่ครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับ